ครับวันนี้เอามาออกทริปกับน้องๆครับ ฟินรุ่นเล็กครับ นี่ครับน้องนุก นี่ครับอ่า ฟินรุ่นเล็ก
ได้เมื่อกี้เลยครับ
อืมดูไซส์ไซส์สวยไซส์สวย
กัดสองที สวยสวยเลยครับสุดซอยแปดแปดครับ
อ่าเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แดงผมก็มีอ่ามีอยู่มีอยู่ครับ นี่ครับ สุดซอยเจ็ดเจ็ด นี่ไซส์ประมาณเจ็ดแปด เจ็ดแปดขีดครับ แดกครับไป อ่าพายฟินฟองครับ
สุดจะทนครับ แดกหมดช่อนเล็ก เหยื่อเขาดีจริงๆ
ครับมาแล้วครับ สุดซอยเจ็ดเจ็ดสุดซอยครับ เข้าไปมิดคอเลย เช้านี้ครับ ครับ อีกแล้วครับสุดซอยเจ็ดเจ็ดครับอ่า เต็มเต็มครับสีขาว รุ่นเล็กก็ใช้กันครับนู่น รุ่นเล็ก รุ่นรุ่นใหญ่ตีปลาอยู่เลย <laughs> รุ่นใหญ่ยังตีอยู่เลย ครับไซส์สวยๆเลยวันนี้อ่าบ้านแถวครับก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้วันนี้ครับเดี๋ยวชมต่อครับ เนี่ย
ไฮโลครับ
อ่า
สุดซอยแปดแปดสีขาวครับไม้เดียวเลยครับ
นี่
ตู้มหายเข้าไปเลย
เป็นไงน้องเฟรม
ว่าไงท่าน
สองแต้มครับ
เออ
โอ้ ได้ปลาแปลกอ่ะ
ปลาแบก ปลาอะไรแดกอ่ะ
จาระเม็ด
จานเราเป็นปลาคือกู
แดกกบฟิน
สุดจะทน
กบฟินนี่แน่นอนสุดแล้วกินทุกปลาครับ โหตีไปเถอะตีไงก็ไม่กินหรอกตรงเนี้ย
สิบเอ็ดโมงครับอ่าวันนี้ได้โบนัสใหญ่ครับ
ตกตกไม่แดกครับเกี่ยวแม่งเลย
ครับ แม่งไม่แดกตั้งนานเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวข้างเลยจบเลย
เดี๋ยวกิ้งสีเขียวครับ เต็มปาก ตกให้เยี่ยนุกแม่งดู
มาอีกตัวครับนี่ เข้าตาเลยสุดซอยเจ็ดเจ็ดครับ ของเดิม
นะครับจากจริงเล็กใหญ่แดกหมดเฮ้ยว่าไงกี่แต้มแล้วมึงอะ
เห็บหมาโถ
เป็นหมาน้ำหนึ่งอะ
โอ้โหนี่นะ ของผมนี่ยังใหญ่กว่าเลยเนี่ย
โอเคครับ
ไอ้ปลาเนี่ยนกปลาเนี่ยไม่ได้ปลา
เฮ้ย โอ้ นี่ เมื่อกี้พี่แวะตลาดซื้อมาเกี่ยวปากที่โลเท่าไหร่
ครับจากจริงอีกแล้วเต็มปาก สวยสวย เบ็ดหักก็ยังแดกครับ เขายังฟิน
อ่า สุดยอดเลย นะครับ เออสายสวยครับสายสวยสายสวยทั้งสองคน สายสวยโอ้โห ดูครับไปสวยเลยสองคนเลยครับ เจอเจ็ดเจ็ดสีขาวกับ
เจ้ากิ้งสีเขียว
XiaoYing สีเขียวครับแหม
เต็มปากครับ
ไอ้นุกมันได้กบอีกตัวนะครับ นี่ครับ
กบเผือกบเผือก
size big size big
กบเผือกกบเผือก
โอ้ จะกลับบ้านแล้วครับนี่ก็ห้าโมงครับ ครับก็วันนี้ ออกทริป กับอ่าน้องเปรมครับ แล้วก็อ่าน้องนุกครับ
สายอ่อน
สายอ่อน <laughs> กัดอยู่สองคน
โธ่พี่
กัดกันอยู่สองคน กัดกันนะไม่ใช่ปลา <laughs> ก็วันนี้ครับปลาก็ได้ประมาณ สิบกว่าตัว ก็ไซส์กำลังดีครับนี่อ่ะมีได้ จาระเม็ดด้วยครับ กบฟินกินจาระเม็ดนะครับ แล้วก็ได้กบมาสองตัว
กบกินกบ
กบกินกบครับ
อันนี้ปลากระดี่ยักษ์ครับ
ก็ถือว่า test เหยื่อครับ กบฟินนี่สุดยอดครับเจ็ดเจ็ดสุดติงแปดแปดได้หมดเลยครับวันนี้ ก็เดี๋ยวไว้ทริปหน้าครับ เดี๋ยวใครมา ก็มาพบผมได้ ผมก็
ดีรับทุกคน
เอ่อยินดีต้อนรับทุกคนครับ ส่วนถ้าทริปใหญ่ก็กับนัทโต๊ดเลย กับนัทโต๊ดนัทก๊อฟพี่ปุ้ยอะไรเงี้ยครับ ก็ก็คือจะ ไปได้หมด ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
แต่อยากสนุกสนานก็มากับพวกผมครับ
อ่า อ่า ใช่ครับ
รับรองสนุก
อ่อน
อ่อน
โอ้พี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> โอเคครับ
เด็กดูหลายคนพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกขบไป
ตื่นเช้ามากินข้าวก็ไม่ได้มันช้ำชอกใจและกลิ้งไปกลิ้งมาละโถ